สวัสดีครับ มาเจอกันอีกรอบนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยได้สอนไปว่า วิธีการสับเปลี่ยนกองทุนภายใต้กรมธรรม์ Unit Link โดยเลือกแบบกองทุนปลายทางอย่างเดียวทำยังไงนะครับ คลิปนี้จะมาสอนว่าถ้าเราเลือกทั้งแบบกองทุนต้นทางด้วย แล้วก็ปลายทางด้วย อันนี้ต้องทำยังไง ในกรณีนี้นะครับกรมธรรม์เล่มนี้เนี่ยของผมเดิมเนี่ยจัดเอาไว้เป็น ตราสารทุนหุ้น 80 นะครับตราสารหนี้ 20 แต่จริงๆแล้วในกอง KFC Income นะครับ ในไส้ในเนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้ปนอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับทำให้สัดส่วนโดยรวมจริงๆ หุ้นจะน้อยหุ้นจะเยอะกว่านี้ แล้วก็ขอโทษครับ หุ้นจะน้อยกว่านี้ แล้วก็ตราสารหนี้จะมากกว่านี้นะครับ เพื่อลดความสับสนแล้วก็ต้องการจะปรับเพื่อลดความเสี่ยงเรื่องอนาคตในมุมของตราสารหนี้นะครับ ผมจะขาย KFC Income ออกทั้งหมดก่อน แล้วเอามาพักเงินไว้ในกองทุน Money Market เพื่อรอจังหวะที่จะเข้าไปลงทุนใหม่นะครับ วิธีการทำยังไงมาดูตรงนี้นะครับ เข้ามาหน้านี้ปุ๊บกดที่สับเปลี่ยนกองทุน เลือกประสงค์ลงทุนด้วยตัวเองนะครับ แล้วเลือกทั้งกองทุนต้นทางปลายทาง อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เงื่อนไขต่างๆ กดตกลง กดถัดไปครับ ตอนนี้เขาให้เลือกว่ากองทุนต้นทางเราจะขายกองไหน เราก็เลือกกองนี้ครับที่เราต้องการ ถัดไปเขาจะถามว่าแล้วที่มีอยู่เนี่ย มีอยู่ 29% นะ จะขายออกเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 29 อีกทีนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เราจะใส่ตรงนี้ จะขายออกเป็นจำนวนเท่าไหร่จากที่มีอยู่ 29% ถ้าผมใส่ 100 แปลว่า 29.17 เนี่ยขายทิ้งหมดเลย ถ้าผมขาย ถ้าพิมพ์ไปว่า 50 แปลว่าขายออกครึ่งหนึ่งของ 29 ก็คือประมาณ 15 นะครับ ณ ที่นี้เนี่ยผมจะเอาออกหมดเลย ก็คือขายทั้ง 100% กดถัดไปครับ เขาจะบอกว่าไอ้ที่ขายไปทั้งหมดตะกี้ต้องการเอามาเข้ากองไหน ตะกี้เป้าหมายของผมคือต้องการพักเงินระยะสั้นเพื่อรอจังหวะลงทุนใหม่นะครับ ผมก็เลือกเข้าไปพักเงินไว้ใน AIA ST ครับ ตราสารหนี้ระยะสั้น ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆ Money Market ครับ เปรียบเทียบเท่าเกือบจะเป็นเงินสดประมาณนี้นะครับ ก็ ระบบก็จะพามาหน้านี้ครับว่าที่ขายไปตะกี้เอาเงินมา แล้วจะมาแบ่งซื้อกี่กอง เป็นจำนวนเท่าไหร่ อันนี้ผมเลือกกองเดียวก็คือใส่ให้เป็น 100% ถ้าท่านมี 2 กอง 3 กองเนี่ยก็คือจัดสัดส่วนให้รวมกันให้ได้ 100% นะครับ กดถัดไป ก็จะเป็นสัดส่วนใหม่เขาก็ระบุให้มาตามนี้ ลองเช็คดูครับ เป็นหุ้นไทย 9% US 533 นะครับ ก็จะมีพักเงินอยู่ 30% เป็นการลดความเสี่ยง ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตระยะสั้นนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับเข้ามาลงทุนใหม่ เป็นตามนี้ถูกต้องเรียบร้อย เราก็กดถัดไปได้เลย เสร็จแล้วระบบจะส่ง OTP มาให้ท่านทั้งทางอีเมลด้วย แล้วก็ทาง SMS ด้วยครับ เผื่อท่านใดอยู่ที่ต่างประเทศจะได้รับ OTP ได้นะครับเข้ามาแล้ว 002586 กดถัดไป ระบบก็จะขึ้นว่าได้รับคำสั่งเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการดำเนินการ ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ